drawing conclusion ตรงนี้นะครับก็จะเหมือนกับ conclusion ที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเช่นเขาบอกว่าเราจะต้องมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์หรือว่าสิ่งที่เราอ่านมาเช่นเขาให้ตัวอย่าง knowing that ใช่ไหมครับผมเนี่ย white solid soap scum collected in the bottom of the bathtub เนี่ยว่ามันเป็น s y m p เ o ิมกับ hard water ก็คือน้ำกะระด้างนะครับ water high in a mineral contents เนี่ยเราก็ครูปว่า ถ้ามันมีมิเนอรัลคอนเทนต์เราจากแฟกซ์ที่เรามีเราต้องคอนคลูให้ได้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นเก็ปะก็คือถ้าเกิดมันมีมิเนอรัลดิโพสิก็แสดงว่าเป็นน้ำกระด้างเข้าใจไหมฮาร์ดวอเตอร์โอเคปะอืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้แฟกซ์ในจีอตสารเนี่ยเพื่อจะตัดสินนะครับผมคอนคลูชันนั้นเราจะหาได้ยังไงเหรอเราก็จะหาได้จากรูพภาพออกมาจากพาสเทจอโอเคปะโอเคตรงนี้เรามาดู Waves are disturbances that move through the particles of a material or through a vacuum. They are a way of transferring energy. As a wave moves through a material, energy is transferred from one particle to another. The material that the waves move through is called the medium. There are many kinds of waves water, sound, and seismic. Earthquake waves are example of mechanical waves which require the medium to carry their energy. X-ray radio and light waves are example of electromagnetic waves which don't require a require medium, so they can travel through a vacuum. Hello? อืมเขาแค่พูดถึงสิ่งแตกต่างระหว่างนะครับระหว่างเม a านิโคกับอีกแบบหนึง่งใช่ปะนะฮะคีย์หลักตรงนี้ require medium to carry the energy เพราะฉะนั้นข้อถึงเขาเลยบอก oh, which of the following is a conclusion that can be drawn from the passage ทำไมมันถึงตอบข้อที่หนึ่งเลยเพราะอะไรเพราะว่า ดาวมันต้องการต,ตรวกลางในการเคลื่อนที่ปูกมันคือ type of mechanical นะครับผม wave ในภาพออก mechanical wave need medium โอเคไหม p l a n space เป็น vacuum ตบข่าวดีมากส่วนข้อที่2น,นะครับ which of the following is a conclusion that can be drawn from the passage ตรงนี้มันก็ตอบหนึ่งเหมือนกันว่า seismic wave travel through earth by the transfer energy from one rock particle to the next ทำไมเราคอนคลูถึงตรงนี้ได้เออว่ามันเป็น energy from one block particle to the next for อะไรเพราะไซสมิคเวฟมันก็คือ mechanical energy จริงๆกันเราต้องการตัวกลางเมืนกันทันทีซึ่งอันนี้กันผิดในเชิงสซะทีเดียววิธีการคอนคลูตรงนี้ก็คือ earthquake อืมมันคือ vibration ที่เกิดอยู่ที่ earth crust มันคือ earth science medium ของมันก็คือไอ earth crust มัน compresses of อะไร ล o c k Particles กับ Rocks เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นมีเดียมได้เด็ดเปล่าเราต้อง Interpret Science เข้าใจใช่ไหมครับครับเพราะว่าไม่งั้นไม่งั้นถ้าเกิดว่าอุกาตมันกระแทกกันในวาอวกาศแม่งก็มี s e ซส์มิกเว e ได้จริง,งจริงอืมจริงจัดปะเออ เพราะฉะนั้นสาคัญที่สุดเลยเราต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์ก่อนว่าวิธีคือวิธีการ conclude ข้อเท้าที่สองก็ไม่ได้ให้เรา conclude ที่ waves เขาให้ conclude ว่ามัน earthquake เนี่ยมันมี medium ในภาพออกมาที่ให้ mechanical w a v e มัน travel through ได้เก็บค่ะนี่คือโอ้ที่เขาต้องการโอเคดีมากครับงั้นก็ดูดอะแกร,รมตรงนี้เห็นไหมครับ The diagram shows several characteristics to describe waves traveling through medium. Crest, altitudes altitude, and wavelength. A wave speed depends on the kind of wave and the medium it travels through. The number of wavelengths that pass a given point in one second is the frequency. The following equations show how speed, frequency, and wavelength are related. Okay, ่ะดูตามนี้บอสองคำหนึ่งสี่ไอพีเลยโอเคไหมที่แต่วีวางไ,ไว้ไว้ฮะโอเคนะครับทํำเลยแกรมอืมคนหนึ่งถูกต้องนะครับไว้กูจะโชว์ด้วยอาร์มลวเด็มบฟลนท์ถูกต้อง Next, the Frequency is measured in hertz and 1 hertz equal to 1 wave cycle per second. Mm -hmm. We What is the speed of sound with a frequency of 250 hertz and a wavelength of 2 meters? Why? Is it er? 500? Uh, frequency measure 1 like, wave. Speed of sound. นะครับ wave with frequency 100, เวฟมีแต่เฟรคทีฟี่200เราจะมานค็200ไซโคจริงไิจริงใช่ปะ่ะ <Okay. S 1> 200ไซ250ไซโคแล้วเลนง์ของมันก็คือ2เมตรมันก็ต้องคูณนี่พี่ก็ถูกแล้วไง <Huh. S 1> อ่ันใจเลยดิ <Huh? S 1> <Huh? S 2> เออโอเคเพราะว่าเวฟเลน์ก็คือนี่ไงจริงมจริงใช่ไหมโอเคเออตกข่าว this ผม... Exposure to certain kinds of electromagnetic waves can cause health problems. Okay. For example, X-ray can cause radiation burns. Very large amount of microwaves can overheat human cells. In animals, extensive exposure to microwaves has caused damage to the nervous and reproductive system. แต่แกลองเอามือแกใส่ในไมโครเวฟสักประมาณสองนาทีสิโอเคเพราะฉะนั้นเราอ่านตรงนี้น้องดูซิว่าเราจะคข้ารู้ได้อะไรจากฐานเสร็จดูซิ ต่บข้อไหนครับอ่าข้อหนึ่งร้านเปอร์เซนต์จริงจริงงใช้คอมเมน์เสร็จเราใช่ปะป้องอืมอ่ะคราวนี้นะครับเขาก็พูดถึงวิทย์พฤติกรร r กัน How waves behave on entering a new medium depends on the physical properties of that medium For example, waves entering a new medium with a different density change speed. When waves change speed, they also change direction relative to the surface of the new medium. This change in direction is called refraction. Mm -hmm. the following is true ขอ refract the g r a v e เลยข้อสามใช่ the speed has changed แน่นอนเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแสงเดินทางเร็วที่สุดในมีเดียมไหนเอ่ยแสงอะในอาก,กาศป่ะก็ <A> vacuum อะคบมีาบอกว่าเ <c oughs> ออโอเคนะครับเข้าใจเนาะ โอเคคราวนี้น้องลงดูไดอะแกรมแล้วทำข้อแปดข้อเก้าให้พี่เลยโอเคอ่ะพี่เปิดไดอะแกรมไว้ฮะคอนเซ็ปต์ต่อนเดีกัน yeah.